เคสนี้สามหมื่นเก้าใช่ไหม
ครับผม
จบจริงไหม
จบจริงครับ
ชัดเจนเนาะสามหมื่นเก้า
ครับผมชัดเจนครับ
ก็ไม่มีอะไรครับทำได้แล้วก็ลงแค่นั้นเอง
ครับ
ลูกค้าถามว่าผมใช้เงินสามหมื่นเก้าจริงๆใช่ไหมพี่ ก็เนี่ยครับจริงเนาะ
จริงครับผม
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีฮะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับทางช่อง YouTube ช่องนี้และก็ ที่ติดตามผมทางแฟนเพจ Facebook นะครับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบ ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกกันเข้ามานะครับสำหรับเคสนี้ กับโปรโมชั่นที่จบจริงและก็ใช้เงินรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้กับโปรที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรที่ขายดีนะครับเพราะว่าโปร เอ็น ไฟว์ เราใส่ล้อแท้ให้นะครับ ล้อรับประกันงานแท้ครับรถเกิดอุบัติเหตุทุกอย่างรับประกันให้หมดนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่จบจริงตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับเคสนี้ ลูกค้าอยู่แถวมหาชัยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าถามย้ำผมอยู่นั่นแหละว่า สามหมื่นเก้าพัน ออกได้จริงไหมพี่จบตรงนี้จริงไหมพี่ผมก็บอกว่าจริงครับขอให้ลูกค้าทำเรื่องมาเถอะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านตามเงื่อนไขคุณจ่ายแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทคุณเอารถออกไปขับได้เลยแล้วสุดท้ายลูกค้าก็ลองยื่นดูนะครับ แล้วก็จัดผ่านตามเงื่อนไข สามหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับแต่ลูกค้าไม่ได้เลือกโปรขับฟรีเก้าสิบวันนะครับลูกค้าเลือกชำระผ่อนปกติเดี๋ยวตรงนี้อย่าไปชมฮะกับรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้แล้วก็บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะครับและ ที่สำคัญผมก็ถามลูกค้าเลยว่า สามหมื่นเก้าพัน จบจริงไหมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ลูกค้า เป็นคนตอบให้เนาะรายละเอียดตรงนี้ว่าจบจริงไม่จริงก็ฟังจากปากลูกค้าเลยว่าโปรโมชั่นที่เขาเลือกเงี้ยรถคันนี้จบจริงตามโปรไหมเดี๋ยวตรงนี้ไปชมฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ไปชม บรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นนะฮะที่มหาชัยนะครับผม โอเค สำหรับคันนี้นะครับ กับรุ่นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้กับ คันนี้กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกก็คือ เคสนี้เลือกโปรล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ สำหรับการตกแต่งคันนี้ นี่ครับ ก็ใส่ล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี นะครับ ล้อ เอ็น ไฟว์ เอส อี คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยาง สองสามห้าสี่ห้าสิบแปด นะครับสำหรับล้อหน้านะครับ ขนาดความกว้าง เก้าจุดห้า นิ้ว ส่วนล้อหลังล้อหลังก็ใส่ซีรีส์ยาง สองหกห้าสี่สิบ กดหลังลงมา สาม นิ้วนะครับ นี่ฮะนี่คือทรงของรถคันนี้ ที่จัดทรงเนี่ยฮะ หน้า สอง นิ้วหลัง สาม นิ้ว โปรนี้ก็คือสำหรับโปรล้อ เอ็น ไฟว์ ที่ถามมันเข้ามานะครับ ว่าโปรล้อ เอ็น ไฟว์ ได้แบบไหนก็คือได้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือมีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ แล้วก็ ค้ำหลบป้าย ก็จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับนี่เสียงรอบเดินเบา นี่สำหรับมิติล้อก็จะนี่ฮะนี่คือมิติของล้อที่ใส่นะครับ เอ็น ไฟว์ เอส อี ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดก็อยู่ท้ายกระบะแบบนี้นะฮะสำหรับลูกค้า ส่วนด้านในสำหรับโปรนี้ ก็มีการติดตั้งวัดบูทให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับล้อ เอ็น ไฟว์ นี่คือโปรที่ลูกค้าเลือกล้อ เอ็น ไฟว์ และก็ได้ล้อ เอ็น ไฟว์ จริงๆนะครับของแท้รับประกันให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับเคสนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่คือรถที่ จัดได้ตามโปรนะฮะ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจัดผ่าน ได้ทรงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามชมได้เลยครับกับเคสนี้ กับ เอฟ ซี ที่อยู่มหาชัยนะครับเดี๋ยวคันนี้เดินทางไปส่งมอบด้วยกันนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ ได้เลยครับผม จอดไหนครับ
ใช่ครับพี่มีลงจอดรถอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับ
มันทำทางอ่ะเลอะหน่อย
ครับเลี้ยวขวาเลยพี่
เอาตรงนี้เลยป่ะครับ
เอาข้างหน้านู่นเลยครับพี่ นะครับหน้า เยซูคันสีดำอะครับเนี่ยครับ แล้วพี่ถอยหลังเข้าครับหันหน้าออกมาข้างหน้า
อีซูซุสีดำ
ครับใช่ครับมันมีช่องว่างอยู่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวถอยรถจอดให้ลูกค้าก่อนนะฮะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชม เคสนี้สามหมื่นเก้าใช่ไหม
ครับผม
จบจริงไหม
จบจริงครับ
ชัดเจนเนาะสามหมื่นเก้า
ครับผมชัดเจนครับ
ก็ไม่มีอะไรครับทำได้แล้วก็ลงแค่นั้นเอง
ครับ
ลูกค้าถามว่าผมใช้เงินสามหมื่นเก้าจริงๆใช่ไหมพี่ ก็เนี่ยครับจริงเนาะ
จริงครับผม <laughs> จบจริงครับสามหมื่นเก้า
ไหนต่อ พวก แม่แรงประแจจะอยู่หลังเบาะนะคุณดึงเสร็จแล้วพับเบาะลงจะอยู่ข้างหลัง
ครับผม ครับ
ล้อรับประกันครับล้อแท้ดูได้เลยครับ ไม่มีก๊อปอยู่แล้วเพราะมันจะโดนฟ้องล้อก๊อป นี่คือ เอ็น ไฟ แท้
รับประกันนะครับพี่
รับประกันครับคุณแจ้งประกันเคลมได้เลยฮะ ล้อแม็กแตกเคลมวงนะครับเปลี่ยนวงได้เลยแต่ยางเคลมให้แค่ครึ่งเดียว
ครับ
เพราะยางเป็นส่วนที่มันสัมผัสถนนตลอด
ดูลงมาหน่อยเนาะ
อ่ามีโช้คด้วยนะนี่ใส่ให้ ของเพื่อนได้ไม่มีหรอกใช่ไหม ไม่มีอะไรเลย
เห็นในโปร
หน้าก็มีนะ
ครับ
หน้าท้ายมี
ของไหว้รถนะครับผม
ครับผม
แล้ว น้องผู้หญิงถูกใจไหม รถ
ถูกใจค่ะ
ใช่ไหม ก็ ถ้าลูกค้า happy ผมก็ happy แหละแต่งรถทำรถ ให้จบตามเงื่อนไข
อันนี้เออคือคือถ่ายไปไว้ เอาไว้นี่แหละไว้นี่
เดี๋ยวเพื่อนมาส่ง
เสื้อหลอดนะ มาก็มานั่งด้วยกัน
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์เธออะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ ก็ใช้ดีบอกก่อนเนาะแค่นั้นเอง ไปแล้วพี่กลับแล้ว
ครับผมได้ครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็ ครบ ของไหว้
ครับ
ของหลังรถด้วย
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม
ค้า happy ผม happy แหละแค่นั้นเอง
เดี๋ยวบอกต่อพี่เดี๋ยว
ได้ครับก็ขับไปเขาเห็นแค่นั้นเอง
ครับ
ครับ
ไอพี่
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ